เรื่องไต้หวันเนี่ย จะกลายเป็นประเด็นใหญ่หรือเปล่านะเพราะว่า เมื่อวานหน่วยยามฝั่งไต้หวันไปจับกุมเรือบรรทุกสินค้าลำหนึ่งพร้อมกับลูกเรือของชาวจีน8คนนะ โดยบอกว่า คนเหล่านี้พยายามตัด สายเคเบิลใต้ทะเลในช่องแคบไต้หวันจนเสียหาย ตอนนี้หน่วยยามฝั่งระบุว่ากำลังสอบสวนว่าเรือสินค้าและลูกเรือจีนเหล่านี้ตั้งใจตัดสายเคเบิลอินเทอร์เน็ต ของไต้หวันหรือไม่ เดี๋ยวพาไปดูภาพก่อนนะนี่คือภาพของเจ้าหน้าที่ยามฝั่งไต้หวันขณะปีนขึ้นไปบนเรือบรรทุกสินค้าที่ชื่อหงไถ58เพื่อจับกุมลูกเรือจีนที่อยู่บนเรือลำนี้ โฆษกหน่วยยามฝั่งของไต้หวันบอกว่าเช้ามืดอังคารที่ผ่านมาเนี่ย ได้รับแจ้งจากบริษัทจุงหวาเทเลคอมนะซึ่งเป็นบริษัทสื่อสารโทรคมนาคมยักษ์ใหญ่ของไต้หวันว่าสายเคเบิลสื่อสารที่เชื่อมระหว่างเกาะหลักไต้หวันกับหมู่เกาะ เผิงหู
558
ซึ่งอยู่บริเวณช่องแคบไต้หวันนอกชายฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ของเกาะหลักได้รับความเสียหายนะฮะ ช่องแคบไต้หวันก็กั้นระหว่างไต้หวันกับจีนแผ่นดินใหญ่นะ เป็นฝั่งตะวันตกของไต้หวันฝั่งตะวันออกของจีน พื้นที่ที่เกิดเหตุสายเคเบิลใต้ทะเลเสียหายเป็นพื้นที่ที่ทางการไต้หวันจับตาดูการเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิดมาสักพักแล้วนะเพราะว่าเสาร์ที่ผ่านมาทางการไต้หวันตรวจพบเรือบรรทุกสินค้าหงไถ58เนี่ย ไปจอดใกล้กับสายเคเบิลเผิงหูอย่างมากแล้วก็ไม่ยอมตอบสนอง กับยามฝั่งไต้หวันที่พยายามสื่อสารด้วย ผ่านทางวิทยุแล้วก็ลำโพงนะพยายามที่จะเมินเฉยการสื่อสาร ปรากฏเช้ามืดของวันนี้นะก็ปรากฏว่าเรือลำนี้ไปทอดสมอลงไม่นาน ก่อนที่จุงหวาเทเลคอมจะรายงานเข้ามาว่าสายเคเบิลเสียหายแล้วนะก็อนุมานว่าคงจะเป็น ลูกเรือของ หงไถ58เนี่ยที่เป็นคนทำลาย โดยหน่วยยามฝั่งไต้หวันบอกนะคะว่าเจ้าหน้าที่ก็เข้าสกัดเรือลำนี้แล้วก็ขึ้นไปบนเรือก่อนที่จะควบคุมให้เรือกลับมาท่าเรือในเมืองไถหนานเพื่อทำการสอบสวนแล้วก็จับกุมลูกเรือทั้งหมด8คนทั้งหมดเป็นสัญชาติจีนนะฮะ เรือหงไถ58เป็นเรือที่จดทะเบียนในโตโกประเทศในแอฟริกาตะวันตก แต่ยามฝั่งบอกว่าน่าจะเป็นการจดทะเบียนแบบเรือธงสะดวกที่เรียกว่า flag of convenience หมายถึงการที่เรือต่างชาติเข้าไปจดทะเบียนกับรัฐนั้นๆนะ ตอนนี้ยังไม่ชัดเจนนะคะว่าใครเป็นเจ้าของเรือบรรทุกสินค้าลำนี้แต่ว่ายามฝั่งไต้หวันบอกว่าเรือบรรทุกสินค้าลำนี้น่าจะได้รับการสนับสนุนจาก ทางการจีนทางด้านการเงิน และตอนนี้กำลังสอบสวนนะคะว่าสายเคเบิลที่เสียหายจากการถูกตัดเนี่ยเป็นความตั้งใจหรือว่าเป็นอุบัติเหตุ แต่ไม่ตัดความเป็นไปได้ว่านี่อาจจะเป็นปฏิบัติการที่เรียกว่า Gray Zone นะ Gray Zone คืออะไร ก็คือ แย่ๆเข้ามานะ ไม่ถึงกับ ให้รู้ว่าเป็นการกระทำที่ ไม่เป็นมิตร ก็คือ มีการ แทรกแซง
目前一名
บีบบังคับแต่ไม่เข้าขั้น
还平安登艇。
ที่เรียกได้ว่า รุกราน หรือว่า
目前第二
ตั้งใจทำให้เสียหายจนถึงการเกิดสงครามนะหรือว่าการเผชิญหน้าโดยตรง
登五3号。
ก็ไม่ตัดความเป็นไปได้ว่านี่เป็น Gray Zone Activity ของจีนนะโดยรอยเตอร์ก็รายงานว่าได้สอบถามไปยังสำนักงานกิจการไต้หวันของจีนเกี่ยวกับประเด็นนี้แต่ยังไม่มีการให้ความเห็นกลับมา ขณะที่การสื่อสารระหว่างเกาะหลักไต้หวันกับหมู่เกาะเผิงหู ไม่ได้รับผลกระทบจากสายเคเบิลใต้ทะเลเสียหายนะคะเพราะว่าเขามีการสลับบริการสื่อสารไปยังสายเคเบิลอื่นๆนะฮะ รอยเตอร์รายงานอ้างอิงเจ้าหน้าที่ความมั่นคงอาวุโสคนหนึ่งของไต้หวันที่ไม่เปิดเผยชื่อระบุด้วยนะคะว่ารัฐบาลไต้หวันกำลังดำเนินการกับกรณีนี้ในฐานะประเด็นความมั่นคงแห่งชาติโดยบอกว่าเรื่องนี้เกิน เรื่องปกติ เพราะว่าเรือลำนี้เนี่ยจอดอยู่
目前一名人
ในทะเลนอกฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ของไต้หวันมาตั้งแต่วันเสาร์แล้วก็ไม่ยอมสื่อสารกับยามฝั่งด้วยซึ่งผิดปกตินะ
平安登艇。目前第二名人
แล้วก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะในช่วง2ปีที่ผ่านมาเนี่ยไต้หวันเจอเหตุการณ์คล้ายๆนี้หลายครั้งแล้วนะ
登上平泰53号。
แต่ที่น่าสนใจคือปีนี้เนี่ยเหตุมันเกิดขึ้นถี่กว่าปีก่อนๆไอเหตุสายเคเบิลใต้ทะเลเนี่ย โดยกระทรวงดิจิทัลของไต้หวันระบุนะคะว่าปีนี้มีรายงานเหตุสายเคเบิลใต้ทะเลขัดข้องมาแล้ว5กรณี ซึ่งมากกว่าปี 2024 ปีที่แล้วและ 2023 ซึ่งเกิดปีละ3เคสเท่านั้นนะแต่นี่เพิ่งเดือนกุมภาพันธ์ ปาไป5กรณีแล้วนะก็ถือว่าเยอะมากเยอะขึ้นมาก ก่อนหน้านั้นนะก็คือเดือนมกราคมที่ผ่านมาทางการไต้หวันสอบสวนเรือลำหนึ่งที่จดทะเบียนในแคเมรูนแต่เจ้าของเรือ เป็นจีน ที่ต้องสงสัยว่าลากสมอเรือจนสร้างความเสียหายให้กับสายเคเบิลด้านตะวันออกเฉียงเหนือของไต้หวันที่เชื่อมไปยังสหรัฐ ส่วนเมื่อปี 2023 สายเคเบิลใต้ทะเล2เส้นซึ่งเชื่อมต่อกับหมู่เกาะมาจูหมู่เกาะเล็กๆของไต้หวันซึ่งอยู่นอกชายฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือของไต้หวันและใกล้กับจีนแผ่นดินใหญ่ถูกตัดจนทำให้อินเทอร์เน็ตล่มนะ ทางการไต้หวันบอกว่าเรือจีนเป็นสาเหตุแต่ไม่มีหลักฐานว่าจีนตั้งใจทำนะซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้ก็สร้างความกังวลให้กับทางการไต้หวันมากขึ้นเรื่อยๆนะคะว่า ยุทธศาสตร์ที่เรียกว่ายุทธศาสตร์แบบ gray zone แบบนี้ของจีนเนี่ย จะ เป็นความพยายามทำลายการสื่อสารของไต้หวันกับโลกภายนอกเพื่อที่จะปิดล้อมไต้หวันใช่หรือไม่นะฮะ โดยสำหรับไต้หวันเนี่ยเนื่องจากเป็นเกาะเนาะเพราะฉะนั้นสายเคเบิลใต้ทะเลเนี่ยสำคัญมาก แล้วก็เขามีเกาะใหญ่แล้วก็มีเกาะเล็กๆรอบด้วย เพราะฉะนั้นการเชื่อมระหว่างไต้หวันกับโลกภายนอกก็สำคัญแต่เชื่อมระหว่างไต้หวันเกาะใหญ่ไปเกาะเล็กๆก็สำคัญนะฮะเพราะฉะนั้นเคเบิลใต้ทะเลจึงมีบทบาทสำคัญมากในความอยู่รอดของไต้หวัน ที่ผ่านมาเนี่ยถามว่ามันมีความเสียหายไหมก็มีนะมีปัจจัยทางธรรมชาติเช่นแผ่นดินไหวเสื่อมใช้งานมานานนะ แล้วก็บางทีก็โดนสมอของเรือลากมาโดน หรืออุปกรณ์ตกปลาขูดกับพื้นท้องทะเล แต่เดือนมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากเกิดเหตุสายเคเบิลขัดข้องเคสหนึ่งในไต้หวัน ผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารของสถาบันวิจัยกลาโหมและความมั่นคงแห่งชาติไต้หวันคนหนึ่งก็คือซูจือหยุนบอกว่า หรืออาจจะต้องสอบสวนในเชิงลึกว่าตกลงสายเคเบิลที่มันขัดข้องช่วงหลังๆบ่อยๆเนี่ยมันเกิดจากความจงใจหรือเปล่านะ เพราะว่า สายเคเบิลใต้ทะเลเมื่อถูกทำลายเนี่ย การเชื่อมต่อไต้หวันกับโลกภายนอกเนี่ยกระทบนะ เพราะต้องพึ่งการส่งข้อมูลอินเทอร์เน็ตจากดาวเทียม ซึ่งจะส่งผลกระทบอย่างมากมหาศาลต่อเศรษฐกิจ ของไต้หวันนะรวมถึงการค้าการทำธุรกรรมออนไลน์กับต่างประเทศด้วย หลายคนบอกนะคะบอกว่าถ้าเกิดอันนี้เป็นการก่อวินาศกรรม นี่จะเป็นรูปแบบหนึ่งของการทำสงครามจิตวิทยานะฮะ ขณะที่ผู้สังเกตการณ์บางคนอย่างเช่นทอมชูการ์ดอดีตกัปตันเรือกองทัพสหรัฐแล้วก็ตอนนี้เป็นนักวิจัยอาวุโสของ Center for a New American Security ซึ่งเป็นหน่วยงานคลังสมองในวอชิงตันดีซีก็เผยนะคะบอก CNN บอกว่าเหตุการณ์เหล่านี้ดูเหมือนว่า ไม่ได้พยายามตัดการเชื่อมต่อระหว่างไต้หวันกับโลกภายนอกอย่างจริงจัง แต่ว่าเหมือนกับเป็นการแหย่ๆนะเป็นการลองของ ทดสอบสำหรับปฏิบัติการบางอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นในภายหลังในขอบเขตที่กว้างขวางมากกว่านี้นะฮะ อันนี้ยังเป็นแค่น้ำจิ้มยังไม่จริงจัง ซึ่ง นอกเหนือจากเหตุของสายเคเบิลแล้วเนี่ยแน่นอนว่าในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็มีกิจกรรมทางการทหารของจีนเพิ่มขึ้นนะในช่องแคบไต้หวันแล้วก็ทางตะวันตกของมหาสมุทรแปซิฟิก โดยบ่อยครั้งนะคะที่เรือและเครื่องบินของกองทัพจีนข้ามเส้นมัธยฐานแบ่งกึ่งกลางช่องแคบ ซึ่งที่ผ่านมาเส้นนี้จะเหมือนเป็นเขตแดนอย่างไม่เป็นทางการระหว่างไต้หวันกับจีนแผ่นดินใหญ่นะก็ทำให้กระทรวงกลาโหมไต้หวันต้องจับตากิจกรรมอย่างนี้อย่างใกล้ชิดนะ โดย CNN ระบุว่า เจ้าหน้าที่และหน่วยงานด้านกลาโหมของไต้หวันเนี่ยกำลัง ให้ความสนใจอย่างเป็นพิเศษไปที่ยุทธศาสตร์ Gray Zone นะ หรือวิธีการที่
目前海巡人员
กึ่ง
平安登艇。
ใช้ วิธีการทางการ ทหารแต่ไม่เต็มตัวนะ
目前第二艇人员平安登
เป็นแบบ
登上台58号。
ให้เดายากว่าทำอะไรอยู่นะไม่ว่าจะเป็น วิธีการแล้วก็คนที่เข้ามาด้วย คนที่เข้ามาบางทีก็จะมาในลักษณะของ non military actor ก็คือ ไม่ได้เข้ามาในรูปแบบของเครื่องแบบทหารนะฮะแต่จะมาแบบเป็นเจ้าหน้าที่รัฐจากหน่วยงานอื่นเช่น ยามฝั่งนะยามฝั่งหรือว่าตำรวจ จนไปถึงสิ่งที่เรียกว่า Maritime Militia of Civilian Ship นะกองกำลังทางทะเลของเรือพลเรือนนะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ ความน่าสนใจนะว่า ถ้ามันเกิดขึ้นถี่กว่านี้มันจะหมายถึงอะไรนะมีความเห็นสุดท้ายมาจากอลิซาเบธ ฟอยราลุสนะคะเป็นนักวิเคราะห์จากโครงการ Indo-Pacific Security Initiative ของ
平安登。
Atlantic Council มองว่ายุทธศาสตร์แบบนี้ของจีน Gray Zone เนี่ย
目前第二艇人员平安
เช่นการปิดล้อม
登上航58号。
หรือว่า แท็กติกต่างๆที่ไม่เชิงจะเป็นการยกระดับความรุนแรงหรืออะไรก็ตามแต่ว่าแหย่ๆเข้ามาเนี่ยคือการเพิ่มแรงกดดันต่อไต้หวันนะเพราะว่าการทำแบบนี้มันจะ ไปกระทบ กับความรู้สึกและจิตวิทยาของประชาชนของสาธารณชนให้รู้สึกว่า เฮ้ยมันเหมือนกับเราไม่แน่ใจว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าดูเหมือนมันอื่นๆดูเหมือนมันไม่ค่อยมันคลุมเครือเพราะฉะนั้นคนจะมีความไม่สบายใจนะทำงานด้าน จิตวิทยาโดยตรงสะท้อน ให้เห็นนะคะว่าในที่สุดแล้วถ้าทำไปนานๆเนี่ยความรู้สึกนึกคิดของคนของสาธารณชนอาจจะเปลี่ยนได้นะ เปลี่ยนไปในแง่ที่ว่าเอ๊ะทำไมรัฐบาลเราไม่สามารถปกป้อง คุ้มครองเราได้ทำไมมันถึงมีคือไม่ถึงกับอันตรายนึกออกไหมเราเคยอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นป่ะคือกึ่งๆกลางๆอ่ะแต่ว่ามันรำคาญใจแล้วมันก็รู้สึกว่าฉันไม่สามารถใช้ชีวิตแบบหายใจ ให้เต็มปอดได้สักวันเพราะว่าเดี๋ยวก็มีนู่นมีนี่มันจุกจิกแต่ว่า มันไม่ถึงกับเป็นอันตรายถึงชีวิตแต่ว่ามันทำให้คนเกิดความกังวล แล้วก็ในที่สุดจะไปโทษรัฐบาลนะว่า ไม่เห็นทำอะไรเลย ทำไมถึงป้องกันไม่ได้นะแล้วรัฐบาลไต้หวันจะทำอะไรเนี่ยก็ลำบากเพราะว่าพอมันเป็นเกรโซนเนี่ยมันไม่เข้าขั้นที่จะไปแบบ จับให้ได้ไล่ให้ทันนะเอาผิดไม่ได้ จับตรงๆไม่ได้นะเพราะว่ามันเป็น กิจกรรมสีเทานะก็ คลุมเครือๆนะเพราะฉะนั้นนี่คือ แนวทางหนึ่งที่นักวิเคราะห์หลายคนมองว่าอาจจะเป็นแนวทางที่เราได้เห็นมากขึ้นในปีนี้นะคะ